ใส่ๆอันนี้มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ
นี่ คันมันเป็นแผลใหญ่จั่งซี้มันสิปูดจั่งซี้
มันจะปูดใหญ่กะละโพดอืมแต่เอา
ปูดจั่งซี้มันสิปูด มันสิบ่หุ้มง่ายนะ
อันนี้คือมันสิเริ่มหุ้มของมัน
เออ นี่มันบาดให้ลูกกรีดช่วย
อันนี้คือมันสิหุ้มของมันเองโดยที่บ่ได้ปูดใหญ่ปานใด
เออมันสิบ่ปูด
หุ้มไปไปไว
มันสิค่อยหุ้มไป มันสิบ่ปูดนะ
โอ
คันมันเป็นแผ้ลแล้วมันสิเป็นปูดแล้วมันค่อยสิหุ้มบัดนี้
โอ
แต่ก่อนน่ะบ่เคยใช้
้ แต่เก่าบ่ได้ใช้
บ่ได้ใช้ยา
อืม
ฉีดตลอด
ฉีดหลายเทื่อแล้วเนาะน้ำมัน
มื้อใดมันก็ฉีด
โอ้แต่ว่ามันสร้างเนื้อได้ไวอีหลีเบิ่งที่ผมเห็น
ได้ไวอยู่
นี่
คนละอย่างเลย
สร้างเนื้อใหม่ได้ไว
คนละอย่างกับทายา
แต่เก่าก็ใช้แต่ยาเร่งแล้ว
ยาเร่งนี่แหล้ว กรีดมื้อหนึ่งพักสองสามมื้อค่อยกรีดอีกเที่ยหนึ่งอยู่นี่บ่ได้ก็บ่ได้กรีดดู๋
<laughs> เซาดีแล้วปีนี้ อืมทายาเร่งเดือนละเทื่อ
แต่ว่า อั่นทายานี่กรีด
กรีดเสร็จขายมาทาใหม่บ่แบบนั้นบ่แต่เก่าที่ทานะทายาเร่งนะ
ฮ้วย แต่ก่อนนี่มันทาเดือนละเทื่อ
โอ้ทายาเร่งเดือนละเทื่อแต่เก่า
เดือนละเทื่อ เดือนละเทื่อนี่ก็ถือว่าคักแล้วเดะ
อืม
ถ้ามันสมบูรณ์คักคักนี่ ทาปีละเทื่อสองเทื่อก็พอ
เอออย่าไปใส่หลายปีนี้ยังบ่ได้ทาเนาะตรงนี้เออดีแล้วข้อยดีใจนำเจ้าอยู่อืมมันมาออกอยู่เด้อมันน่ะ
บ่ บ่ทันทา ออกหลายอยู่เดะ
อืม
ต้นจั่งหนึ่งก็แปะครึ่งพู้นเดะ
เออต้นต้นคอเลาะเป็นต้นต้นมันขี้ร้ายอันนี้เฮ็ดเบิ่งเมื่อกี้นี่
ครึ่ง เบิ่งเด้อ ครึ่ง
ต้นมันเริ่มงามอันนี้
นี่มีดเดียวนี่
อืม
มันสิบ่ยุบลงเดะยาง ข้อยฉีดยาเจ้ามันบ่ค่อยยุบเดะ
อืม ฉีดน้ำหมักไปแล้วนี่คืออัน
คันทายานี่
กรีดส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ก็บ่ยุบมันแข็งบ่ความหมายเว้าแปลไทยเป็นไทยอีกแปลลาวเป็นไทย
เออ มันแข็ง
คือคือว่าอันกรีดส่ำใดได้ถ้าหยดน้ำกรดแล้วก็ได้ส่ำนั้น
ได้ส่ำนั้นมันสิบ่ลดลง
บ่ลดลงเพราะว่ามันยางเข้มข้น
คันทายานี่ คันทายานี่มันสิเป็นน้ำ
คันทายาเร่งนี่สิน้ำหลาย
น้ำหลาย
น้ำ
ยางยางสิหด
น้ำเลี้ยง
เหลือน้อยน้อย
คันทายาเร่งหลายนี่ถ้ายาเร่งเยอะนี่ยางมันจะหดน้ำน้ำเลี้ยงเยอะแม่นบ่แปลเป็นไทยก่อนแปลเป็นไทยอีสานเป็นไทยโอ้มันหยังอันนี้คือเป็นเท่แท้วะ
เออ แต่กี้มันเป็น
เป็นกิ่งมันหักบ่
ง่ามันหัก
โอ้งามันหัก
แต่ แต่ก่อนนี่มันบ่สูงปานนี้เดะยางปล่อยไว้ต่ำต่ำ
โอ้กิ่งมันเจ้าบ่ได้หักกิ่งออกยางหกร้อยบ่เนี่ย
หกร้อย
หกร้อยธรรมดาบ่พูดถึงไอ้บ่ค่อยได้บำรุง
หกร้อยดั้งเดิมหกร้อยสมัยโบราณ
หก เจ้าบ่ค่อยได้บำรุงปานใด
อืม
มีแต่ดริปยาเร่งแต่เก่า
หกร้อยสมัยโบราณน่ะซุมนี้
โอ้ยางแข็งมีดเดียวบ่อันนี้
ฮะ
นี่นี่นี่
มีดเดียว
โอ้ได้เป็นสองขีดสามขีดแล้วจ้ะนี่
มีดเดียวเดะนี่ยางมันนี่
โอ้
แต่ว่ามันออกมาเท่าใดมันยังเท่านั้นก็ยังว่าอยู่
โอ้แข็งเปิกเดิกอยู่อืม
อา มัน มันสิบ่ลดคือเราทายา
อืมแม่นความเจ้าอยู่เบิ่งต้นพุ่นดู
แต่ว่าฉีดมื้อแรกนี่บ่ออกอีหลีมีด
เออ
อือ
ฉีดมื้อแรกเนี่ยมันทำปฏิกิริยา
เหนียวตุ้ย
น้ำยางมันเหนียว ก็ขอเป็นมีดสองมีดสองมีดสามไป
สองสามไปมันค่อยสิเริ่มออกมาอีก
ก็เริ่มมา คันได้ออกออกต่อเนื่องเลยแม่นบ่
เออคันฉีด
มีดสองมีดสามก็
คันฉีดอีกมันก็สิเซาออก
เออคือเว้าง่ายๆฉีดมื้อแรกเนี่ยมันสิ
เออเซาออก
ออกก็ออกน้อยนะมันมันเข้มข้นน้ำยางมันหนืด
เซาออกได้สองสามมื้อก็ออกอีก
อ๋อเข้าใจ
มันสิปรับสภาพมันแนวใดบุนี่
ปรับสภาพก่อน
อืม
ปึ๊บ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 ปั๊บกันฉีด
นี่ก็สิฉีดอีกอยู่นี่ฝนเซานี่สิฉีดอีก
คือว่าง่ายอัน เอฟ ซี ฟังก็คือแบบฉีดมีดแรกเนี่ยคือแบบน้ำยางเนี่ยมันอาจสิขี้ที่น้ำยาง
แม่น
มันทำปฏิกิริยานะจุลินทรีย์น้ำหมักอ่ะก็อาศัยมีดสองมีดสามมีดสี่ไป
ออกมาเหลืองอุ้ยหุย มีดแรกบ่ต้องหยอดน้ำกรดก็ได้ ออกเหลืองอุ้ยหุย
<laughs> เข้มเหลือเกิน
เออ
มีดสองมีดสามก็โอเคมา
มีดสองมีดสามมันค่อยไหลย่อยออก
โอ้มันเนื้อแดงเด้ข้างในผิพัดหนังกำพร้าออกมา
เอายังว่าฉีดยาเจ้ามันไข้อยู่มันหุ้มหน้าเร็วหั่นว่ะ
พี่น้องทางอันหยังนะบึงกาฬบ่เขาเป็นก็โอเคอยู่เด้เขาไปเนาะเขาข้ามฝั่งลาวไป
มัน เอาไปบ่คันได้เอาไปส่งไปอีกอยู่
อืมเขาสั่งมาอีกแล้วบ่
เอามาไว้ของเจ้านี่ล่ะว่าสิเอาไป
อืม
เอาไปสวนโตของข้อยสวนหนึ่งอยู่บ้าน
อยู่บึงกาฬ
อืม
โอ้คักๆๆ
สวนนั่นบ่ได้จำเป็นนั่นนั่นคักปานใดดอกสวนนั่น
แต่สวนนี่นี่หนักเพราะโดนยาเร่งมาหลายโดนเพราะเจ้าของนี่ล่ะ
สวนนี่ดินบ่ดีพร้อม
มันคักโพด แม่นดินบ่ดีผมเหลียวเบิ่งนี่
บ่คือดิน
โคกหินแห่พู้นน่ะโคกหินแห่ต้นยางก็ขอล้อแค่แลเอ้าได้ส่ำนี้ก็ผลึกแล้ว ขอบคุณครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ